วิญญาณยังอาลัย เรื่องเล่าสยองขวัญจากพันทิป ดอทคอม เรื่องเกิดกับคนรอบๆตัวที่รู้จักนะคะ จำได้ว่าตอนนั้นเราอายุราวเจ็ดขวบ แต่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและนึกถึงเมื่อไหร่ก็ยังอดกลัวไม่ได้ เมื่อก่อนเรากับครอบครัวอยู่ต่างจังหวัด ทำไร่มัน แล้วก็รับเก็บมันเข็นมัน เราเป็นเด็กจะตามไปด้วย ในวันที่ไม่ได้ไปโรงเรียน รถเข็นมันจะมีหลายคันนะคะ จะเป็นรถใครรถมัน เขาก็จะมากับครอบครัว แต่ทุกคันก็จะรู้จักกัน เพราะเป็นชุดเดียวกัน เวลาจ้างก็จ้างยกชุด ทุกๆวันก็จะเป็นแบบนี้ วันนั้นก็เหมือนวันทั่วๆไป คือตอนไปเก็บมันโดยมีพ่อ แม่ พี่ชายเรา แล้วก็จะมีคันอื่นๆด้วย พอไปถึงทุกอย่างก็ปกติดี บริเวณนั้นเป็นไร่เป็นป่า ด้านข้างมีเหวลึกอยู่ที่หนึ่ง วันนั้นทุกคนเก็บมันกันจนดึก แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่ รู้แต่ว่ามันมืดจนต้องใช้ไฟฉายกันแล้ว พอเก็บเสร็จเขาก็จะนั่งรอกัน บางคนก็จะมานั่งกินเหล้า หรือนั่งกินนั่งเล่นกันไปตามปกติ ก่อนที่จะเอามันลงไปขาย แต่แล้วก็เกิดเรื่องค่ะ โดยเจ้าของรถคันที่เกิดเหตุเป็นสองสามีภรรยา คนที่เป็นสามีค่อนข้างจะเมามาก และรถต้องขับข้างเหวนะคะ รถที่ใช้เป็นรถอีแต๊ก หรือรถที่ใช้ในงานเกษตรกรรมค่ะ เก็บมันได้ประมาณ สามถึงห้า ตัน ซึ่งก่อนเกิดเหตุทุกคนก็มานั่งก่อไฟทำอะไรกินกัน คนอื่นๆก่อไฟก็ติดปกติ ไฟลุกแจ่มเลยค่ะ แต่คุณน้าผู้หญิงที่จะเกิดเหตุจนเสียชีวิตในคืนนั้น เขาพยายามก่อไฟยังไงไฟก็ไม่ติดสักที สักพัก นกที่เกาะอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ ก็พากันตกใจบินหนีอะไรสักอย่าง ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็งงค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอเวลาผ่านไป ทุกคนทำภารกิจเรียบร้อย ก็ต้องเคลื่อนย้ายมันลงไปขาย ก็ขับรถต่อท้ายกัน แล้วขับตามๆกันไป จนมาถึงคันที่เกิดเหตุ ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะมันมืดมาก รู้อีกที รถคันนั้นก็เอียงไปทางปากเหวแล้ว และคุณน้าที่เสียชีวิตก็อยู่บนรถคันนั้นนะคะ กับสามีที่เมา คุณน้ากระโดดหลบ แต่ก็ตกลงไปในปากเหว และมันสำปะหลังที่อยู่บนรถราวๆสี่ตัน ก็หล่นลงไปทับคุณน้าคนนั้น พร้อมคอกเหล็ก รถอีแต๊ก ทุกคนตกใจมาก พากันกระโดดวิ่งไปช่วยกันคุ้ยหาร่าง คนอื่นก็ไม่ได้คิดว่าคุณน้าคนนั้นจะเสียชีวิตนะคะ เขาไม่ได้คิดอะไรกันด้วยซ้ำ คิดแค่พยายามจะช่วย แต่ด้วยที่ว่าหัวมันเยอะมาก คุ้ยเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที สักพักก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนว่า กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ โดยคำนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ยินนะคะ มีคนได้ยินแค่สามคนจากสิบกว่าคน พอสามคนนี้ได้ยิน ก็เลยตะโกนบอกว่า นี่อยู่แถวนี้ คนที่เหลือก็ช่วยกันคุ้ย สักพักหนึ่งก็เจอร่าง โดยคนที่ได้ยินหนึ่งในนั้นก็คือแม่ของเราเอง และพี่ที่รู้จักกัน กับป้าอีกคนหนึ่ง ทั้งสามคนก็คิดว่าทุกคนได้ยินหมด ตอนเจอร่างก็ไม่ได้คิดว่าเสียชีวิตนะคะ เพราะมีคนได้ยินเสียงตะโกนออกมาว่ากูอยู่นี่ จากนั้นคนหนึ่งในพวกเราก็รีบพาคุณน้าไปส่งที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอแจ้งว่าคุณน้าเสียชีวิตคาที่แล้ว และคนที่นำคุณน้าไป ก็โทรมาบอกกับคนในชุดว่า คุณน้าเสียชีวิตคาที่ แม่เราได้ยินก็ตกใจว่า แล้วเสียงที่ได้ยินคือเสียงใคร แม่เราก็ขึ้นรถกลับบ้านมากับป้าอีกคนที่ได้ยินเสียงเหมือนกัน เพราะพ่อกับพี่ชายเราเขากลับมาก่อนแล้ว แม่เราเขาช่วยรถคันอื่นอยู่ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้กลับ พอมาถึงแม่เราก็เหมือนตกใจ อาการตกใจเลยค่ะ คือเจอพ่อที่ร้านค้า พ่อถามทำไมพากันหน้าซีด แม่ก็บอกพ่อว่าเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน เมื่อกลับถึงบ้านแล้วทุกคนก็นั่งคุยกันเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลังจากนั้นครอบครัวคุณน้าก็จัดงานศพ แม่เรากลัวมากกับเหตุการณ์นั้น เพราะไม่เคยพบเจอ จึงถามพ่อเราว่าต้องทำยังไงจะได้ไม่ต้องกลัว พ่อเราเป็นคนไม่กลัวผี ก็เลยบอกกับแม่ไปว่า ให้จุดธูปบอกตัดขาดกันไม่มีอะไรผูกมัดกัน ขอตัดขาดกันไปตั้งแต่วันนี้ แม่เราก็ทำตามค่ะ กลับมาจากงานศพคืนนั้น แม่ก็มานอนฝันไปว่า คุณน้าที่เสียชีวิตนั้นมาหา โดยมาเป็นเงาดำๆลางๆที่พอจำได้ว่าเป็นใคร คุณน้ามาลากขาของเราในฝันของแม่ แม่ก็พยายามช่วยเราและบอกว่าอย่าทำอะไรลูกของพี่เลย แม่ก็พยายามดึงแย่งตัวเรากลับ สักพักคุณน้าเขาก็ร้องไห้ ร้องไห้แล้วก็พูดกับแม่เราประมาณว่า พี่มาตัดขาดหนูทำไม หนูไปทำอะไรให้พี่ แล้วคุณน้าก็ร้องไห้เสียใจค่ะ แม่เราก็บอกว่าแม่กลัว แล้วก็ขอโทษคุณน้าไป แล้วแม่ก็คุยอะไรกับคุณน้าอีกจำไม่ได้แล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานพอสมควร ก็มีคนมาเล่าให้ฟังว่า ได้ยินเสียงคนร้องไห้บ้าง สะอึกสะอื้นบ้าง หรือบางทีมาเป็นเสียงเหมือนคนใจจะขาดหายใจไม่ออกอะไรแบบนี้ โดยลุงคนที่เล่านี้ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ลุงคนเดียวที่ได้ยินนะคะ คนแถวนั้นได้ยินกันหมด และพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นเสียงของคุณน้าที่เสียชีวิตไป หลังจากเรื่องผ่านไปจนเผาศพคุณน้าเสร็จอะไรเรียบร้อย ก็ยังมีคนพูดถึง แต่เรื่องก็เงียบไปตามกาลเวลาค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับผีเรื่องเดียวในชีวิตของเรา ที่จำได้ตั้งแต่เด็ก จำมาถึงปัจจุบันเลยค่ะ และก็ยังคงกลัวทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนี้ แต่ป่านนี้ คุณน้าก็คงไปเป็นนางฟ้าอยู่ข้างบนแล้ว หรืออาจจะไปเกิดเป็นใครไปแล้วก็ไม่รู้นะคะ